มะระยั่วจ้า สวัสดีครับทาทา channel พ่อพ่อพี่น้องเช่นเคยครับผมวันนี้พาพี่น้องมากินตำกุ้งสดพี่น้องกุ้งลายเสือใส่บักใหญ่เติบเลย กุ้งลายเสือพี่น้องกุ้งลายเสือบักมะระวันนี้เนี่ยมาเป็นสวนเลย <laughs> จะกินได้จังหน่อยเห็นพี่น้องขอมะระมาเนาะบ่ได้เห็นกินดนแล้วกับผักกาดนี่พี่น้องนะขนมจีน เข่งหนึงเลย มาแซ่บๆกันพี่น้องนะ ก่อนจะไปแซ่บก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแฟนเพจนำด้วยครับเด้อทาง YouTube พร้อมด้วยครับเด้อพี่น้องมาลุยเลย กุ้งลายเสือได้พี่น้อง สีสันสุดยอดตาแสบครับ นี่ละสาเหตุที่ว่าจะย่ำใดกับย่ำนั้นผมก็สิเว้าอย่างนี้แหละ กระปุ่นมันติด <laughs> ติดมือ กินยากโอ้ ปุ่นลงใส่มันโดดโอ้ ยองยองใส่เลย โอ้ มาแล้วข้าวปุ้นมันดิเฮ็ดเส้นผม อืม อืม มาแล้ว อืมอ่อน ขมเสยครับพี่น้องขมเสย มะระผู้ซื่อสัตย์ ผมไม่มีวันจืดจาง ก็แซ่บเสยก็ โอ้ มันสิไหลเข้าตาคนหมดนะ อืมนี่ตัวใหญ่บ่ กุ้งลายเสือพี่น้อง จวดเลย อืม อืมมันแน่น แน่นมากเนาะ อืม ตัวบักใหญ่เด้อ มึงไงพี่น้อง บักเอฟ เต็มปากเต็มคำ มีกุ้งขาวผสมน้ำ จัดไป นะ เออที่น้องถามมาว่าเป็นหยังคือบ่ เฮ็ดงาน หมู่เขาเฮ็ดงานเจ้าของคือมานั่งกินข้าว <laughs> แม่นะครับผมเฮ็ดตอนเที่ยงครับ คันเฮ็ดปานนั้นเขาก็ไล่ออก <laughs> โอ้ยเนาะ โอ้ยเนาะทาง ได้น้ำมันพร้อม โอ้ เผ็ดคือกันตัวนี่ เผ็ดมันแซ่บ ขอถามพี่น้องหน่อยพี่น้องมีหม่องพี่น้องมีบ่ อันนี้ยังบ่ได้ว่าว่า บ่ได้ว่า ว่าเพื่อนผู้ใดเด้อ ก็ว่าว่าเพื่อนล่ะว่าเรื่องเพื่อนร่วมงานล่ะ เข้าห้องน้ำเป็นชักโครกมาครับ เหี่ยวใส่เลย ฝานั่งฝานั่งเหี่ยวใส่เลยเรื่องเออเหอโอ้ ซุ่มเข้าไปที่หลัง เบิ่งบ่ได้ จักสินั่งจังได เฮ็ดปานอยู่ห้องคนเดียว เหี่ยวก็เหี่ยวลงท่อแบบ ท่อน้ำทิ้งบัดบ่ฉีดน้ำลงแม่น คนอยู่นี่แหละ อายุห้าสิบกว่าได้พี่น้องเป็นเด็กน้อยเด้ <laughs> บ่ถูกกับไผอยู่ในโรงงาน เขาจะเข้าห้องน้ำเขาจะโคกแล้วเขาก็เอาตีนคันเขา เขาเฮ็ดภาระเสร็จแล้ว เขาก็เอาตีนเคลียร์ขึ้นก็ได้บ่คันบ่อยากใช้มือเคลียร์ฝานั่งมันขึ้นให้น้ำมันแห้งคนอื่นเข้าไปทีหลังเขาสิได้นั่งสบาย เขาเฮ็ดจังซั่นตัวเนาะพี่น้อง อันนี้หยังโอ้ มีจิตสำนึกหยัง ยังบอกให้เฮ็ดใส่ ติดหนี้ลอตเตอรี่เขาก็บ่จ่าย ว่าพื้นโลดกันได้บ่ล่ะ <laughs> จนเขาตายก็บ่จ่ายห้าร้อยกว่าบาท พอคุณโนดล่ะพี่น้อง เพิ่นสนิทกับผมนะพอคุณโนด เพิ่นเสียชีวิต ยังบ่จ่ายเพิ่นนะโอ้ ผมยอมมันอีหลีมัน หมู่เขาจ่ายเบิดสุคนเซ้ยวะ ต้องสิว่าแนวใดคนแนวนี้ ในซอยนี่เขาบ่ได้ติดหนี้เขาเบิดไป ต้มไปตัวเขาเจ้าไว้ไปเซ็นเขาเขาเจ้าไว้ บ่จ่าย เขาบ่ได้พุ่นต้องย้อนสอนไปเมื่อใดบ่สิรถสิชนเรา <laughs> เราหนีเขาซอยบ่ได้ กับเนื้อ อยากระบายอยู่ การเป็นเด็กน้อยวะ เขาบ่ฮู้ความกับเพราะว่าได้เลย ว่าพ่อพันแม่ เรื่องก็น่าเกลียดโพด โอ้พริกเขาดังพี่น้อง แซ่บ โอ้ ดอก เอาแล้ว ฉุน <laughs> มันดอกที่เลียดได้พี่น้องว่าให้ฟังคือ โอเคครับขอบคุณทุกแรงทุกซับทุกการติดตามครับพี่น้องสวัสดีครับ